กวิน โตขึ้นอยากจะเป็นอะไรเหรอ
อืม ไม่รู้สิครับ อาจจะเป็นนักบินครับ
ดีเลย งั้นเราจะเป็นแอร์โฮสเตส เราจะได้อยู่ใกล้ๆกับกวินไง
เออ งั้นเป็นหมอดีกว่าครับ
โอเคเลย เราจะเป็นคนไข้ กวินจะได้ช่วยดูแลรักษาเรา
เอองั้นเป็นตำรวจครับ
ก็ดีนะ เราจะเป็นโจร กวินจะได้วิ่งตามแต่เราคนเดียว
เออ เป็นคนขับแท็กซี่ละกันครับ
งั้นเราก็เป็นผู้โดยสาร
งั้นเป็นสัปเหร่อ
งั้นเราเป็น กวินกวินทายซิอันนี้รูปอะไรเอ่ย ถ้ากวินทายถูกนะ เราจะยอมเป็นแฟนกวินเลย ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
งัวงัวกะวินตบงัวแหละ เออ
ติ๊กตอกติ๊กตอกรูปอะไรนะ
กระต่ายครับกระต่าย โคกะวินก็หันว่ามันเป็นงัวชัดๆอย่ามาตอบงัวนะ
กวีนะเฉลย กระต่ายกระต่ายกระต่าย กวินตอบถูกเราเป็นแฟนกันแล้วนะ กวินตอบถูกเราเป็นแฟนกันแล้วนะ
ขอสุมาเตอร์ครับ อันตั้งข้างนี่มีคนนั่งก็ครับ
บะหมี่เจ้านั่งได้เลยเจ้า
ขอบคุณนะครับ
ระวังไข่ตัวนะเจ้า
อ๋อ ในถุงนี่มีไข่กะครับ
มีหน่วยทุเรียนเจ้า
ไม่กะ กาแฟแก้วตัวใด
กาแฟฮ้อนสามสิบบาทกาแฟเย็นสามสิบห้าบาทเจ้า
อันเอากาแฟฮ้อนแก้ว
ได้เลยเจ้าได้แล้วเจ้ากาแฟฮ้อนหอมๆเลย
ฮับแก้วกาแฟกำลูกโห จะไปเป่ามันอย่างน่ะ เป่าจะอันเดียวมันก็เป็นกาแฟเย็นน่ะแกเดี๋ยวจะได้เพิ่มสตังค์ให้แม่กายห้าบาทนะลูก